ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับใน เรื่องของ ประกันภัยรถยนต์และต่อภาษีนะครับ วันนี้ผมจะมีเคล็ดลับแนะนำมาแนะนำนะครับ เคล็ดลับวันนี้ก็คือการตรวจสอบราคาภาษีประจำปีที่บ้านนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้ อันดับแรกนะครับ ให้เราไป หยิบ เอกสาร สำเนาจดทะเบียนนะครับ ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ของท่านหรือ ที่ใต้คอนโซลรถยนต์ของท่านเองนะครับ พอเราหยิบขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรามาดู ด้านล่างของเอกสารตรงนี้นะครับ ว่า เขาจะเขียนราคาไว้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ราคารถแต่ละคันจะไม่เท่ากันนะครับ อยากให้เพื่อนๆ เข้าใจตรงนี้นะครับ ว่าราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนวิธีการ คิดราคาเนี่ย ผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ ว่า เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ คืออยากให้เพื่อนๆรู้เลยว่าราคาอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ต่อไปพอเรารู้ราคาแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูราคาของพรบรถนะครับ ของแต่ละประเภท ว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ มาส่วนของราคาของรถจักรยานยนต์นะครับ รถที่ไม่เกิน 75 ซีซีนะครับ ราคาของพรบเนี่ยอยู่ที่ 161.57 บาท นะครับ ส่วนรถที่เกิน 75 ซีซี ถึง 125 ซีซี ราคา 323 บาทจุด14 บาทนะครับ ส่วนรถที่เกิน 125 ซีซี ถึง 150 ซีซี ราคาอยู่ที่ 430.14 บาท เกิน 150 ซีซี ขึ้นไปนะครับ 645.21 บาท ทีนี้เรามาดู รถยนต์ส่วนบุคคล หรือรถเก๋งส่วนบุคคลนะครับ ไม่เกิน 7 ที่นั่ง ราคาตรงนี้จะแทบจะเท่ากันทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 645.21 นะครับ ทีนี้มาดู รถบรรทุกน้ำหนักรวมเกิน 3 ตันนะครับ หรือรถกระบะ ราคาพรบเนี่ยจะค่อนข้างสูง นะครับ ราคาอยู่ที่ 967.28 บาทนะครับ ต่อไป จะมาดูในส่วนของรถที่จะต้องตรวจสภาพนะครับ รถ กี่ปีกันแน่ที่ต้องตรวจสภาพ รถยนต์นะครับ อายุที่มี 7 ปีขึ้นไปต้องตรวจสภาพ ทุกครั้งนะฮะก่อนที่จะไปเสียภาษีหรือซื้อพรบ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ที่ 5 ปี ขึ้นไปนะครับ ต้องตรวจสภาพ ครับทีนี้เรามาดูราคาสำหรับรถที่ต้องตรวจสภาพนะครับ รถจักรยานยนต์เนี่ยอยู่ที่ 60 บาท ต่อคัน ส่วนรถยนต์ที่มีน้ำหนักเปล่าไม่เกิน 1.6 ตัน 150 บาท ส่วนรถยนต์ที่มีน้ำหนักเปล่าเกิน 1.6 ตันเนี่ย 250 บาท นะอยากให้เพื่อนๆสังเกตนะครับคำว่า ไม่เกินกับเกินนะครับ จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนว่าเอ๊ะทำไมราคา ไม่เท่ากัน ราคาทำไมถึงต่างกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆสังเกตจุดนี้ให้ดีนะครับ
ทีนี้ผมจะมาเขียนตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ราคารวมเนี่ยมันเท่าไหร่ ผมจะยกตัวอย่างของรถเก๋ง ส่วนบุคคลนะครับ อันดับแรกนะ ให้เพื่อนๆ ดูราคา ที่สำเนาจดทะเบียน รถของเพื่อนๆนะที่เราได้หยิบมาตั้งแต่ ข้างต้น ครับ ผมยกตัวอย่างนะ ราคาที่ผมหยิบมา ราคาปีที่แล้วมันอยู่ที่ 1,645.50 ส่วนพรบ ราคาอยู่ที่ 646 บาท ราคารวม ก็อยู่ที่ 2,291.5 บาท ทีนี้มาดูในส่วนของถ้ารถที่จะต้องตรวจสภาพ ต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่ นะครับ ในส่วนของรถเก๋งส่วนบุคคลเนี่ย ราคาอยู่ที่ 150 บาท ผมก็เอาราคา 50 บาทนะครับ บวก 2,291.5 บาท ก็จะได้ราคา 2,441.5 บาท นะครับ ในส่วนราคาจุดนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆ ปัดขึ้นไปเลย นะครับ ส่วนราคานี้ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คงจะมีราคาเปลี่ยนแปลงที่ ค่าธรรมเนียม อย่างเช่น เราต้องใช้เอกสารที่ขนส่ง ก็จะมี ค่าเอกสารนะครับ 5 บาท 10 บาท นะก็เราเตรียมเผื่อไปนิดนึงนะครับ แต่ราคาจะไม่เกิน นี้แน่นอน นะครับ ตรวจสอบราคาให้แน่ใจก่อนไปขนส่ง ช่วยประหยัดเงินของท่าน ได้รู้ราคาที่ใกล้เคียงหรือแท้จริงนะครับ ป้องกัน นะ การถูกชาร์จราคาที่เกินจริง นะครับ วันนี้ฝากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับรู้ข่าวสารข้อมูลกัน นะครับ ครั้งหน้า ผมก็จะมีเรื่องราวดีๆมา ให้เพื่อนๆรับทราบข้อมูล อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้สอน ประกันภัยรถยนต์ขอ
จบไม่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอกาสหน้า พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ